เออบอกบอกคนดูหน่อยบอกคน
ได้นะแชร์ได้นะ
ฮัลโหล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 
ดูหน่อย
ฮัลโหล
แล้ว
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เรามี quest มาให้ด้วยแหละ
<laughs>
เป็น quest ที่
คิดถึงเสียง
คิดถึงเสียงเลย
<laughs> quest ถึงเสียง
คิดถึง
<laughs> เป็น quest ที่คนในช่องแชทโหวตมานะครับ ก็จะเป็นเอ่อ quest แทนเพื่อนร่วมทีมด้วยชุดผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีสี่คำก็จะเป็นต้นหอม กวางตุ้ง คะน้า แล้วก็มะนาวครับ ใครจะชื่ออะไรยังไง ให้คิดก่อนไหม
จำไม่ได้แล้ว
อะไรนะ
ต้นหอมกวางตุ้ง
ต้นหอมกวางตุ้งคะน้ามะนาว
คะน้ามะนาวอ่ะเดี๋ยวผมเขียนในห้องรหัสห้องแลนโอเคไหม
เอ้ยกูกูเป็นต้นหอมแล้วกันกูเลือกก่อนเลย
เฮ้ย
<laughs>
กูเลือกก่อนเลยกูเป็นต้นหอมแล้วกัน
โอ้รีบจองก่อนเลยเฮ้ยรีบเกิน
เวลาเรียกกัน
กูไม่อยากเป็นกวางตุ้งแน่นอนนะ
<laughs> เวลาเรียกกันก็ให้เรียกตามชื่อนี้เนาะ โอเคไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
นะคร
ได้ครับ
ับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เข้าห้องเนาะมีรหัสอยู่ในรหัสสร้างห้องนะครับ
ใครอะไรบ้างวะเฮีย
มาว่ะ
อาจจะเผลอเรียกเอ้ย
ไอ้ต้นหอม
อาจจะเผลอเรียกชื่อกันตั้งแต่สมัยแบบชาติที่แล้ว
เอ้ยต้นหอมเกิดข้างบนต้นหอมเกิดข้างบน
ไอ้กวางตุ้งเกิดข้างบนเดี๋ยววิ่งลงล่างให้กวางตุ้งลงล่างให้
เดี๋ยวคณะลงล่างเดี๋ยวคณะลงล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงล่างให้ลงล่างให้ลงแล้วลงแล้วกวางตุ้งลงล่างแล้ว
อุ้ยต้องหอมคนนี้อ่ะ
ต้นหอมมามาฝั่งมามาฝั่งผีต้นหอมมาฝั่งผี
มีมีมีที่สวดมีที่สวดข้างล่างมีที่สวด
เปิดกล่องอยู่นะมัด
ได้เลยได้เลยได้เลยส่วนเลยกวางตุ้งส่วนเลย
กวางตุ้งไม่ได้สวดอะไรยังไม่ได้ที่เลย
ต้นหอมต้นเอ้ยผีผีผีอยู่ผีอยู่ฝั่งข้างล่างฝั่งข้างล่างผีอยู่ข้างล่างผี
ข้างล่าง ข้าง
โอเค
อยู่ข้างล่าง
ข้างข้างล่างมีที่ปั่นข้างล่างมีที่ปั่น
รู้เรื่อง ได้ตะปูมะนาวได้
เฮ้ยเบลเบลเบลอยู่นี่
เดี๋ยวอยู่ไหนฝั่ง
ผีเบลผีเบลอยู่กวางตุ้งอยู่กวางตุ้ง
อุ้ย
ได้เลยกวางตุ้งจุกเลยกวางตุ้ง
มามามา เฮ้ยเขาไม่เอากำลังไปเปิดประตูให้
เดินทำลายเดินทำลายอยู่เดินทำลายอยู่
กวางตุ้งเข้าไปตีเลยกวางตุ้ง
เฮ้ยขู่เขาพังประตูไปหมดแล้ววิ่งมาไม่ทัน
ขึ้นชั้นบนป่ะขึ้นชั้นบนป่ะขึ้นชั้นบนป่ะ
โอเค
ขึ้นมาข้างบนกลางขึ้นมาข้าง
อยู่ชั้นบน
ชั้นบนเล่นได้นะชั้น
บนกลาง
อยู่ชั้นบน
บนเล่นได้ชั้นบนเล่นได้นะหลบกวางตุ้ง
เปิดกล่องทองอยู่ตรงนี้กวางไม่ได้อยู่กับกวางตุ้งไม่ได้อยู่กับกวางตุ้ง
อยู่ใครอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
อยู่อยู่บนอยู่บนกลางอยู่บนกลาง
อยู่ข้างบนบน ไม่มีของเลยฮัลโหล ไม่มี
เราได้
หาไม่เจอ
ของนะ
ทูบเราได้ทูบ
เดี๋ยวเธอไม่มี ต้นหอมจะกำลังจะสวดต้นหอมกำลังจะปักธูปปักธูปอยู่ต้นหอมปักธูปอยู่
อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมต้นหอม
เฮ้ยเครื่องข้างล่างไม่มีแสดงว่า
ใช่ใช่ใช่
ตรง
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
บันไดมีเครื่องหนึ่ง
คณะเปิดกล่องทองอยู่
ผีผีกำลังพัง
โอเคตรงนี้มีเครื่อง
ผีอยู่ไหนไม่รู้ผีพัง
ผีผี
อยู่บนจุกเด็ก
กวางตุ้งไปจุกกวางตุ้ง
ผีผีกับมะนาวผี
บนจุก
ไปจุก
กับมะนาว ผีกับมะนาวผีกับมะนาว
โอเคโอเคตรงไหนตรงไหนมะนาวมะนาว
โอเค
mark หน่อย
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
มาเราอยู่จุกเด็กจุกเด็กจุกเด็ก
โอเคโอเคจุกไปเลยฝั่งนั้นจุกฝั่งนั้นไปเลย
ตรงนี้ แล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้วนะระวังนะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ใส่ทูบให้แล้วนะใส่ทูบให้แล้วตรงนี้
ไปตรงกลางอ่ะไปตรงกลางแบบชั้นชั้นล่างอ่ะ
โอเคกลางล่างกลางล่างกลางล่าง
กลางล่างกลางล่าง
อุ้ยโอ้โดนขา
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่กลางล่างอยู่กลางล่าง
โอเคโอเคโอเค
อยู่กวางตุ้งอยู่กวางตุ้งกวางตุ้งล่างไปจุกเด็กข้างบน
ได้เลยได้เลยกวางตุ้งลากไปฝั่งที่เราเกิดกวางตุ้ง
โอเคมาแล้วมาอยู่มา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 
มัน มัน
เอาต้อง
เอ
มามา
ไปจุกเด็กก็ไปจุกเด็ก
กำลังใส่ทูบนะกำลังใส่ทูบอยู่
เฮ้ยเขากดเกาะเขากดเกาะเฉยเลยเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่กวางตุ้งเขาอยู่
เฮ้ย เฮ้
เขาเขามี
กวางตุ้ง
ย
เขามีดูดไหมเขามีดูดไหม
ไม่มีตันหนึ่งตันหนึ่งตันหนึ่งตัน
มีมีมี
มีมี
หนึ่งตันหนึ่ง
มีมีดูดมีดูดมีดูด
มีเหรอ
อ้าว
มีมีมีดูดแต่ไม่น่ามีนะ
นี่เราเล่นเกมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยกวางตุ้ง
อยู่จุกเด็กอยู่จุกเด็ก
มีดูด
กับ
ไอ้เขาไม่ได้
มีดูดมีดูดมี
ไม่
กวางตุ้งกับ
ดูด
ไม่ไม่เขาลงมานะระวังเขาลงมานะ
มะนาวเล่นเกมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่ได้คิดเขาไม่ได้เล็งผมครับผมไม่รู้ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กำลังมาหาผมกำลังมาหาผม
กำลังกำลังสวดต้นหอมสวดอยู่ตรงบันไดสวดอยู่ตรงบันได
ที่สวดที่หายาก
กวางตุ้งลากไปเลย
โดนตันโดนตันโดนตันโอ้โห อยู่กลางล่างอยู่กลางล่างอยู่กลางล่าง
โอเคโอเคโอเค
สวดอยู่
วิ่งเขาวิ่งไวมากเขาวิ่งไวมากเขาวิ่งไวมาก
สวดอยู่ตรงบันไดนะ เขาเขาทิ้งปะเนี่ยเขาทิ้งหรือเปล่า
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่นี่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 
ทิ้ง ทิ้งแล้วบอกนะ
รู้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง
ตันตันตันอยู่นี่อยู่บนอยู่บนกลางอยู่บนกลาง
มีมีมีดูดกับอะไร
อยู่บนกลางทิ้งแล้ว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 ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
อยู่บนกลาง
ไปไหนไปไหนไปไหนไปตรงไหน
ไปฝั่งนู้น mark แล้ว mark แล้ว mark แล้ว
โอเคไกล
กำลังไปเครื่องเครื่องบันไดกลางเครื่องบันไดกลางไปแล้วไปแล้ว
ไหนวะ
โอเคโอเคโอเค
ไหนวะยัง
มาแล้วมาแล้วอยู่แล้วอยู่กับต้นหอมอยู่กับต้นหอมแล้วต้นหอมต้นหอมแล้วเอ้ยไม่ไม่ไม่มันมันไล่คณะมันไล่คณะ
เฮ้ยไล่กู ไล่กูไล่กู
เร็ว
เฮ้ยคณะคณะขึ้นลิฟต์คณะขึ้นลิฟต์ไป
เก้าเก้าป่ะ
อยู่กับคณะอยู่กับคณะ
ขึ้นลิฟต์ไปไหนขึ้นลิฟต์ไปไหน
เก้าเก้านะ
อยู่กับคณะ
เก้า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 
โอเคโอเคโอเคเก้า
อยู่กับคณะ
ส่วนเร็วจัดส่วนเร็วจัด
คณะต้นหอมเงียบจังวะต้นหอมอยู่ไหน
ต้นหอมสวดอยู่ตรงบันไดต้นหอมสวดอยู่ตรงบันได
โอเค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  เดี๋ยวฟาร์มกล่องแดงไว้ให้นะ
ผมตัวจะ
อยู่กับคณะอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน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 
ผมเสร็จแล้ว
mark หน่อย mark หน่อยคณะ mark หน่อย
ตรงนี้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 
โอเคสวย
ได้เลยได้เลยได้เลยต้นหอมต้นหอมสวดอยู่ต้นหอมสวดอยู่
โอ้โห โดนโดนหนูโดนหนูโดน
หนูโดนเหรอให้พี่ไปช่วยไหมคณะให้พี่ไปช่วยเปล่า
ตัวนี้โดนบอกเลยแต่ต้น ไหวเปล่า
โอ้โหทะลุมาเฉยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยคณะให้พี่ไปช่วยเปล่าน้อง
อยู่ข้างบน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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไหวบอกไหว
โอเค
อยู่กับ
มาเต้
วิ่งมาวิ่งมา
คณะหมูกรอบหมูกรอบ
เก้าเก้าหนึ่ง
เอ้ยชื่อคณะไม่ได้ชื่อมาที่
หมูกรอบหมูกรอบเฮ้ยคณะหมูกรอบอะไร
ใครอะ
เก้าเก้าแล้วนะหนึ่ง
ไอ้นี่ไอ้นี่ผักผักกระเฉดผักกระเฉด ผักกระเฉดเข้ามาทำไม
กระเฉียด ให้ตายสิ
จานเจคือผักกระเฉดเหรอ
ปากกระเจด
เออผักกระเฉด
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ว่าไงวะเนี่ยปากกระเจด
เจนผักกระเฉดเหรอ
<laughs>
เฮ้ยไปหากล่องทองก่อนนะ
ขาดตะปูอันหนึ่งอ่ะผมตัวเสร็จผมตัวเสร็จอันหนึ่งนะเก้าเก้า
ขาดตะปูอันนึง เอ้ยเจอเจอกล่องทองอยู่ตรงนี้
เก้าเก้าอันหนึ่งแล้วฮัลโหล
ไปไหนแล้วไม่รู้
กล่องทองตรงนี้อันหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ ขาดตะปูใช่ปะ
ใช่
โอเคโอเค
ลุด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 อยู่ข้างบนนะล่าสุดผีอะ
เฮ้ยหูมามามาหากวางตุ้ง
เอ้ยตรงบันไดเก้าเก้าแล้วตรงบันไดเก้าเก้าแล้วต้นหอมสวดเสร็จ
มาหากวางตุ้งอยู่กับกวางตุ้งตรงนี้
เก้าเก้าสองแล้วแสดงว่าเก้าสอง
อยู่กวางตุ้งตรงนี้
ได้ตะปูได้ตะปูผมใส่ไป
เออ
ตันได้ป่ะตันได้ป่ะ
อยู่ตรงนี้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 กับ
มะนาวมะนาว มะนาวมามะนาว
ตันได้ป่ะกวางตุ้งกวางตุ้งตันได้ป่ะ
กวางตุ้งไปไหนแล้วไม่รู้วับวับวับเฮ้ยมาแล้ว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 
เอ้ยเขากดเกาะเขากดเกาะกวางตุ้งเขากดเกาะ
ผมเดี๋ยวผม
เขาเปิดเกาะเขาเปิดเกาะเขาเปิดเกาะ เอาตีไม่โดน
เขาหนีเขาหนีเขาไป
เอานี่ไปเอา
เขาเจอมะนาวเขาเจอมะนาว
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปติดให้ไปติดให้
เอา
อยู่กับมะนาวอยู่กับมะนาว
มะนาวปากมะนาวมะนาวทิ้งทิ้งตะปูทิ้งตะปู
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
อยู่ตรงไหน
ได้ตะปูได้ตะปูตะปูอยู่กับต้นหอมตะปูอยู่กับต้น
ปักแล้ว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 
โอเคโอเคโอเคมีคนใส่แล้วมีคนใส่แล้ว
หอม ส่วนตรงไหนอ่ะอันอัน
หมดว่ะ
นี่ส่วนอันนี้ส่วนอันนี้
โอเคโอเคโอเค
ก็สุดท้ายอยู่ข้างบนไหมอยู่ข้างบนเนี่ย
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยมะนาวเจ็บ
ไอ้ผักกระเฉดเงียบจัง
โอ้ยด้วยทีเดียวแตกด้วย
เฮ้ยทีเดียวแตกเหรออยู่ไหน
ผักกระเฉดซ้อมเล่นอยู่
ทีเดียว
mark mark เลย mark เลย
ตรงนี้ตรงนี้
ผักกระเฉดซ้อมเล่นอยู่
เฮ้ยนี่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  ตัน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 
ติดแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สวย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 
มันเอาผมตายแน่พี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
เฮ้ย
save เดี๋ยว save
เออช่วย
อะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว save เดี๋ยว save วิ่งมาวิ่งมาวิ่งออกมา
บล็อกบล็อกบล็อกให้ดีบล็อกให้ดีบล็อกให้ดีอยู่ข้างล่างเหรอ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
มันมันได้ได้
เฮ้ย
วิ่งไป
ได้ได้
โอ้โหติดเป็นตะเกาะกด
วิ่งไป
ได้
เกาะกดเกาะกดเกาะ
มากันแล้วกันแล้วกันแล้วไม่ให้ข้ามไม่ให้ไปกันแล้วกันแล้วกันแล้ว
บอกไว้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 
มะนาว
หนีไปเลยหนีไปเลย
บอกไว้บอกไว้บอกทางไว้
วิ่งมะนาววิ่งมะนาววิ่งมะนาววิ่ง
บอกทางไว้บอกทางไว้ตัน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 
หนีไปเลยหนีไปเลยมะนาวมะนาวหนีไปเลย
วิ่ง
ตัน
หมดเลยมันเอามันเอาหมด
เออเอาหมดเลย
มะนาวหมดมะนาวหมดมะนาวหมด
หนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลยหนีมะนาวมะนาวหนีไปเลย
ซื้อที่ตลาดซื้อที่ตลาด
หนึ่ง
โอ้ตาย อยู่กับคณะอยู่กับโอ้โห
เฮ้ยมาไล่ต้นหอมเขาไล่ต้นหอมเขาไล่ต้นหอมแล้วเขาไล่ต้นหอมไม่ไม่ไม่เขาทิ้งเขาทิ้ง
เอ้ยกันโอ้ยโอ้โหฟาดคณะแล้วเฮ้ยกวางตุ้งกวางตุ้งคณะ
โอเคโอเคต้นหอมสวดกลับคณะ
เขาอยู่นี่เขาอยู่ฝั่งยุคเด็ก
เอาเอาเลยลากเลยลากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
อยู่กับ
ไว้ส่วน
เลยได้เลยกวางตุ้งจุกเลยกวางตุ้ง
เรา อยู่กับเราฝั่งนี้
จริงผมโดนได้อีกทีนึงผมใส่ perk มานี่หว่าลืมลืม
เฮ้ยเฮ้ย
โซโล่เหรอ
เฮ้ย
อันอันนี้ก็สุดท้ายแล้วไหม
แต่ว่าลงมา
อยู่จุกเด็กอยู่จุกเด็กข้างล่าง
เสร็จเอาได้ได้เอาเสร็จเลยเอาเสร็จไปเลย
อยู่กวางตุ้งอยู่กวางตุ้ง
เอาเพิ่ม
แยกแยกย้ายทำไม
เดี๋ยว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 
อยู่กวางตุ้งนะเขาอยู่กวางตุ้ง
เอ้ยให้ให้กวางตุ้งจุกก่อนกับกวางตุ้งจุกได้อย่าเพิ่งติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวางตุ้งยังเหลือบอลโล่
โอเค
กวางตุ้งจุกได้อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดเชื่อเราเชื่อเรา
เขาไม่เอาแล้วเขาอยู่นี่ เฮ้ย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 
เดี๋ยวเพิ่งติดฟาร์มหาของก่อน
อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด
น้อง
หาของก่อน
กวางตุ้งมันจุกได้อยู่
น้อง
ฟาร์มฟาร์มเอาของไปกองกัน
น้อง
เออ
ของ
ก่อนเฮ้ย
ต้องเอาฟาร์มของหาของก่อน
ก่อนหาของก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องใจเย็นดิ
ผักกวางตุ้งนี่มันเป็นผักที่ตายยากใช่ปะ
น้อง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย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 ตายง่ายดิ
ตัวแรงเลยตัวนี้เลยผักแรงผักแรง
น้อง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 ไม่เอาน้องน้องไม่เอา
มันเป็นไม้ล้มลุกมันเป็นไม้ล้มลุก
ก็ต้อง
ใช่ใช่
จุดไว้
น้อง
ใช่
ตาด้วย
น้องน้องไม่เอา
มันล้มได้แล้วก็ลุกได้
อุ้ยโอ้โหบอลลอติดแล้วน้องๆช่วยด้วย
สบายสบายสบายไปแค่ entertain แค่แค่ entertain จริงๆยังไม่ติด
ช่วยกวางตุ้งด้วยช่วยกวางตุ้งด้วยช่วยกวางตุ้งด้วยน้อง
จริงๆยังจุกได้อยู่
ช่วยกวางตุ้งด้วยน้อง
ก่อนเราฟาร์มก่อนเราฟาร์มก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ทั้งวันทั้งวันทั้งคืน
ใช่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 เราฟาร์มก่อนเราฟาร์มก่อน
ๆน้องๆช่วยกวางตุ้งด้วยน้องๆ โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหวาร์ปเฉยเลย
เอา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 เขามาไล่ต้นหอมเขามาไล่ต้นหอม
อ้าวงั้นไม่ต้องติดยังไม่ต้องติดยังไม่ต้องติด
เขาไล่ต้นหอมอยู่เขาไล่ต้นหอมอยู่
ยังไม่ต้องติด
สองเลยเริ่มทำ damage เลย
เจ็บสอง
ติดสองเริ่มทำ
โอ้ยเจ็บสองไม่ได้ต้นหอมเจ็บต้นหอมเจ็บแล้ว
ได้ได้
ปล่อยเลยปล่อยซึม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 
ติดเดี๋ยวมัน มาติดให้เดี๋ยวมันติดให้
อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดเขาทิ้งไปแล้วเขาทิ้งไปแล้วเขากลับไปหากวางตุ้ง
ปล่อยซึมปล่อยซึมเลยปล่อยซึม
กดไปแล้วดิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่ากลับดิอย่ากลับดิขอขอยาหน่อย
ยาเหรอยาไม่มียาไม่มี
ขอยา ขอยาหน่อยใครแอบยาอีกแล้วโอ้โหไอ้คณะอีกแล้ว
ผมโดนไล่นะผมโดนไล่ มีสายสิญจน์ตรงนี้
คณะ
อย่าเพิ่งติด
เปิดต่อ
แอบยา
อย่าเพิ่งติด
อยู่กับใคร
เขา
เฮ้ย
อยู่กับ
ไล่ใครอ่ะ
เฮ้ย
มะนาวอยู่กับมะนาว
เฟดเฟดเฟด
โอเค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 
มะนาวนะมะนาวนะ
ต้นหอมพันสายสิญจน์อยู่
ประคำหนึ่งถามจริง
ถามจริง
ทำจริงตอบจริง
จะตายเลยอ่ะ
จริงถามจริงเอ้าโหลิง
เฮ้ยเอ้ยมันดูดว่ะโดนดูดว่ะ
โดนดูดเหรอ
เฮ้ยโดนดูดเหรอ
เออ
หมายถึงว่าดูด
เอาแตก
ดูดมานา
เฮ้ยโอ้โห
เอ้า
กระโดดลงมาเหรอกระโดดลงมาตายเหรอ
โอ้ ไม่นะมะนาว
มันทะลุไอ้นี่เลย
ไอ้เอ้ยมะนาวตายไปแล้ว
เอาเฮ
อุ้ย ติดติดบ้อลโล่แล้วล่วงลงมาตายว่ะ
ย
ใช่
เฮ้ยคุณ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 ฉากนี้คุณคุณเลยว่าเปล่า
คุณคุณ
คณะคุณคุณไหม
คุ้นๆอยู่คุ้นๆ
คุณคุ้นว่ะ
คุณคุณปะ
อยู่นะคุ้นๆอยู่นะ
ไอ้คณะหมี
ฉากนี้คุณคุณไหมคณะ
เฮ้ยกดอันตีกดอันตีกดอันตีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กรอบเอาเอายา คณะเอาเอายาไปซ่อนไว้ไหนขอยาหน่อย
เฮ้ยกวางตุ้งไปชุบหน่อยเร็วกวางตุ้ง
ยาไม่มียาไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ตายตายตายจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวได้ได้ได้เดี๋ยวต้นหอมไปชุบเองต้นหอมไปชุบเอง
อยู่ไหนวะ
อยู่กับฉันอยู่กับฉันอยู่กับฉัน
เออไอ
อยู่ตรงไหน
ต้นหอมกำลังมาชุบต้นหอมกำลังมาชุบ
คณะโดนไล่อยู่
โอเค
คณะ
ใครเอา
โอเคคณะ
ไหวปะวะคณะ
ยาไปซ่อนเนี่ย
ลากไปคณะลากไป
เฮ้ยคณะโบโลแตกแล้วเหรอ
ติดโบโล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 
คณะไหวปะวะ
ไหว
ไม่โคตรแบดเลยตอนนี้โคตรแบด
คณะหมูกรอบคณะหมูกรอบ
ไหวปะคณะจะให้ติดปะคณะ
ไหวไหวตัวนี้
ติดเลย ติดเลยติดเลย
เฮ้ยเธอบอกไหวไงไหวก็ยังไม่ต้องตี
ไหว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 คณะไหว
มันก็ต้องติด
ไหวไหวได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้
อยู่ อยู่
เฮ้ยอย่าด่าอย่าด่า
เรื่อย
เรื่อย
คณะอย่าด่าคณะ
เรื่อยครับคณะได้เรื่อย
ว่ายากแล้ว
เฮ้ยคณะยังไหวอยู่คณะยังไหวอยู่อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด
ต้องสืบ ต้องสืบให้ได้เลยว่าว่าใคร
ไม่ได้ตามไม่ได้ตามไม่ได้ตามคณะแล้วไม่ได้ตามคณะแล้วไม่ได้ตาม
ว่าใครเอายาไปซ่อนไว้ไหน
โอเคโอเคเขาตามเขาตามมะนาวเขาตามมะนาว
ไม่ไม่ ทำมะนาวจะทำมะนาว
มะนาวมะนาวไหวอยู่ป่ะมะนาว
ๆอย่าใช้คำหยาบนะครับอย่าใช้คำหยาบนะครับทุกคน
มะนาวจะตายมะนาวจะตายอย่าให้มะนาวตายดิเฮ้ย
เออ
อย่าใช้คำหยาบนะครับคนจัดขอมา
มะนาวไหวอยู่ไหม
ไม่ไหวไหวเลยไม่ไหวเลย เฟดมาแล้วเฟดมาแล้ว
โอ้ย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 เขาไล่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 ต้นหอมเขาไล่ต้นหอม
เอามะนาว
ไม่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 เขาตามมะนาวเขาตามมะนาว
เฮ้ย
จุดให้หน่อยจะได้เข้าเลยเร็ว
เฮ้ยไม่มีใครจุดอ่ะเฮ้ยจุดให้หน่อยดี
ใจเย็น
ผีอยู่ตรงข้างจุดผีอยู่ตรงข้างจุด
มะนาวจะตายมะนาวจะตาย
มาตี้เอายาไปไว้ไหนวะ
จุดไม่ได้จุดไม่ได้ผีอยู่ผีอยู่
เฮ้ยโหแกล้งแกล้งมะนาวเกิน
มะนาวได้อยู่มะนาวได้อยู่
มะนาวได้เปล่า
ของที่แตก
ได้สบายสบายเอาเอาเอาเขาเอาต้นหอมแล้วเอา
มาตี้เอายาเฮ้ยไม่ใช่มาตี้
ไม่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 
มีไม่มีไม่มี
no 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 no
ไม่มีไม่มี
เออ
no no
ซ่อนไม่มีซ่อนไม่มีซ่อนไม่มีซ่อน
ไอ้คันไอ้คณะเอายาไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย
เดียวกูแตกอีกตัวเดียวกูแตก
เจอแล้ว
อ่า
คณะ
เฮ้ยต้องติดแล้วต้องติดแล้วเดี๋ยวคณะตายโอเคสวยสวยสวย
นี่ไง
มีมีลูกประคำอยู่ชั้นล่างนะ
มีลูกประคำ
กู เป็น
มีมีลูกกระเดือกด้วยเอ้า
เอาแต่เอ้าตายแล้ว
โอ
ตาย
ช้าเกิน
เอา
้
ไปช้าเกินไป
ช้าเกินไป
โอ้ยเขาฆ่ามะนาวเพื่อนเราได้ยังไงเอาคณะเอาคณะเอา
โอ้
ล้างแค้นล้างแค้น
จุด
เอ้า
คณะเอา
ล้างแค้นให้มะนาว
ตีเอาดิ
เอาเอาคณะเอา
เอาดิ
ตันอีกตันอีก
เอาเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วต้นหอมไม่เหลืออะไรแล้ว
เอาเหรอ
เอาดิ
ต้นหอมหมดต้นหอมหมดต้น
ก็ดิ
โอ
หอมไปก่อนนะ
้
ต้นหอมหมดแล้ว
ใครทำมะนาวตายเนี่ย
โอ
เฮ้ย
โอ้โห
้
แกล้งเกิน
กวางตุ้งไม่เอาอะไรเลย
ไม่ตั้งใจเลยว่ะ
ไม่เอาจริงเลยเอาดิเอาดิ
เออ
กี่นะติโอ้โหผลหน้าตู้
เอาเมื่อกี้ใครเป็นคนติดอะติดไม่ทันเหรอ
เรียบร้อยสวย ติดไม่ทันโอ้โหบอกแล้วให้รีบรีบจูดใจเลื่อนไง
ติดแล้วแต่ติดแล้วนะเมื่อกี้แต่ไม่ทันไง
เออเมื่อกี้ติดแล้วนะ
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้ย
เดียววินาที
มันไม่มีคนแง่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผัก
ใครเป็นคงทำใครเป็นคงทำ
โอ้โห
ไอ้กวางตุ้งเลย
ฉัน
ไอ้ต้นหอม
กวางตุ้งเลย
กวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้ง
ไอ้ต้นหอมอ่ะก็เมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้ เรียบร้อยเลย
เมื่อกี้มะนาวน่าจะฟังเสียงอยู่นะว่าว่าใครบอกห้ามติดอ่ะนี่ต่อหน้าต่อตาเลย
ไอ้กวางตุ้งเลยกวางตุ้ง
ติดเลย
ซัดเลย
ไอ้ต้นหอมไอ้ต้นหอมพูดไอ้ต้นหอมพูด
เออ
เฮ้ย อากาเชนมึงไม่เล่นมึงอยู่เฉยๆ
เฮ้ยโอ้
เฉด
เอ้า
ฟัง
อากา
จะฟัง
อยู่
เชนมึงไม่เล่นมึงอยู่เฉยๆ
จริงนะจะฟัง
ฟังอยู่ครับ
ใครไม่รู้ชอบซ่อนยา
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเกิดมายังไม่
ไอ้กวางตุ้งไอ้กวางตุ้งไอ้กวาง
เออไปดูย้อน
เห็นยาเลย
มี
ไป
เอ้ยอยู่กับต้นหอมอยู่กับต้นหอม
มี
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนฮัลโหลอยู่ข้างบน
คณะคณะสู้ๆ
ไล่ต้นหอมอยู่ไล่ต้นหอมอยู่
เออสู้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 
เอาหมัดเดี๋ยวหมัดเดี๋ยว
หอมต้นหอมได้อยู่ต้นหอมได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ต้นหอมได้อยู่ แต่ว่าเขา
หาของหาของ
ได้อยู่ได้อยู่
เขาเขาไล่อยู่เขาไล่อยู่เขาไล่ต้นหอมอยู่เขาโมโห
หาของ
อยู่
มีมา
เลยเขา
กวางตุ้งอยู่
พังบ้าน
ฉุนเฉียวแล้วเขาฉุนเฉียวแล้วควัน
กวางตุ้งอยู่กวางตุ้ง
กวางตุ้งกวางตุ้งมีกวางกวางตุ้งมีเปล่า
ขึ้นเลยเต็มตัวเลยควันเขาขึ้นเต็มตัวเลย
ดีโดน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ควัน
ไปหนึ่งที
อยู่ไหนอยู่ไหน
เขาขึ้นเต็มตัวเลย
เออเอออยู่อยู่อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
mark หน่อย mark หน่อย
ควันเขาขึ้นเต็มตัวเลยอ่ะทุกคน
ชั้นชั้นสอง
อยู่ไหน mark หน่อย
ไม่มีของเลยไม่มีของเลยกวางตุ้ง
นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้องกลางห้องกลาง
โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นโอ้โห
โอ้โหอยู่ฝั่งนู้น
คณะพา
กำลังลากกลับ
เลย
มาฝั่งนี้ทำไม
มาทางนี้กำลังลากกลับมาทางจุกเด็กทางจุกเด็ก เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่เขาโมโหมา โอ้โห
มาแล้ว
ตัวเขาร้อนเลยตัวเขาร้อนแล้ว
วับวับ
ช่วยทีช่วยที
มาเร็ว
หน้า
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ไหวอยู่ไหวอยู่
mark หน่อย
หมดวิ่ง ได้
ชื่อ
มาแล้ว
อยู่ได้อยู่
อะไรแล้ว ชื่ออะไรแล้วนะนายนาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นายนายชื่ออะไรแล้วนะนายคนที่จุกอ่ะ
นะ
ต้นหอมต้นหอม
ต้นหอมต้นหอม
โอ้ยโอ้ เราเพิ่งรู้จักกันเองทำไมลืมชื่อเราแล้วล่ะโอ้
เป็นคนลืมง่ายเป็นคนลืมง่าย
ชื่ออะไร
นายชื่ออะไรแล้วนะ <laughs> นายคนจุกชื่ออะไรแล้ว
อยู่แล้ว
ไอ้
เฮ้ย
เขาอยู่
คนจูก็แล้ว
เฮ้ยต้นหอมมีน้ำเหนียวเหนียวต้นหอมมีน้ำเหนียวเหนียว
ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ เขาลงไปข้างล่างแล้ว
เฮ้ยโอ้
นี่เอา
เฮ้ยไอ้นี่มันใช้ยาไปแล้ว
เฮ้ย
บางตุ้งไอ้คณะมันแอบใช้ยาไปเลย
เฮ้ย ก็บอกแล้วว่ามีคนซ่อนเห็นไหมล่ะ
ทอดอะไร
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ย
เอ
กวางตุ้ง
้ยเพิ่งเปิดเจอเพิ่งเปิดเจอไม่มี
อ๋อเพิ่งเปิด
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้
เจอ
กวางตุ้ง
ยคณะ
เปิด
เลย
มันใช้ยาไปแล้วกวางตุ้ง
กล่องมัน drop กล่องมัน
ไม่มี
drop พอดี
ก็บอกแล้วก็บอกแล้ว
ตอนไม่มีตอน
เอากวางตุ้งแน่เลยไม่เหรอ
บอกแล้วว่ามีคนซ่อนยา
ต้นหอมเจ็บต้นหอมเจ็บมากเลยไม่ไหวแล้วช่วยทีช่วยที
เดี๋ยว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 ้
โอ
เอ้ยเชิงเหรอ
เออ
เออตีไปดิตีไปดิ
สัตว์น้ำเหนียวให้เข้าตา
เฮ้ยคณะกำลังจุกอยู่อย่างขมักเม่นว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแต่น้ำก๋วยเตี๋ยว
สัตว์น้ำก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ทำไมตัวว้าว้ามาผีอยู่นี่นะหาของ
เราเราดักเรา
ก๋วยเตี๋ยว
เลย
ดักทาง
ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ได้อยู่
เขาเราดักทางเขา
น้ำตกป่าวะมาเต้
อีกก่ออยู่อ่ะ
หาหน่อยกวางตุ้งกวางตุ้งเจียวยาไหมกวางตุ้ง
น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยว
ไม่เจอไม่เจอคณะมันแอบไอ้คณะไอ้คณะมันแอบไว้หมดเลยยา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
แอบเพิ่งเปิดนะ
ผีว้าร์ปกดอันตีผีกดอันตี
ทำไมทำไมคณะเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้
เอ้ย
นั่นดิ
ผีอยู่ตรงนี้ผีอยู่ตรงนี้
หมด
ตอนตอนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตรงเด็ก เฮ้ยอยู่ระวังระวังกำลังมากำลัง
มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่
มากำลังมา
รอเลยดักดัก
ไหน
ไฟไฟดิกดเลขสองดิ
รุ่น
ไปดิไปดิไปดิไปไปตรงไหน
ไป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 
ที่กวางตุ้งที่กวาง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไฟไฟ
โอเคโอเค
เฮ้ยผมว่ามันผมว่า
อยู่
โอเค
ใกล้ตายแล้ว
ไหน
โอเค
ผมว่าใกล้ตายแล้วไม่ไม่ค่อยโผล่มาเลย
เฮ้ยเขาเขาอยู่ไหนอะ
แอบแล้ว
ไม่รู้
ไอ้มาร์ตี้มันรู้แต่มันเงียบอยู่ตอนนั้น
นี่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 ใครก็ได้มาเอาดิ
ไอ้คณะมันซ่อนยา
เฮ้ย
อยู่อยู่ไหน
ไอ้กวางตุ้งไอ้กวางตุ้ง
mark หน่อย mark หน่อยคณะ
ไอ้ต้นหอมไอ้ต้นหอมไอ้ต้นหอมของเด็ดของเด็ดสาม
ไอ้คณะ
ไหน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 ได้ได้ได้เลยได้เลยต้นหอม
ด้วย สามด้วยสามด้วย
เฮ้ยเขาอยู่ข้างบน
ไปเอาต้นหอมไปเอา
เฟดผีเฟด
เขาวิ่ง อยู่ไหนโอ้โหเขาอยู่นี่เขาออยู่นี่
นี่เราตรงนี่เร็วนี่เร็ว
อยู่ตรงบันได
กำลังลงไปเอากำลังลงไปเอากำลังลงไปเอาอยู่
ตายแน่ หมดอันเนี้ยตายแน่
เอาดี
ได้ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวต้นหอมจะล้างแค้นให้มะนาวเอง
เอาดี อื
เปล่าความตุ้งไหวเปล่าเฮ้ยมีคนเฮ้ย
ม
ทำไปดิ
สองอัน
อืม
เอ้ย
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มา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 
มาเร็ว
ได้ได้อยู่ไหนแล้วเรามาแล้วเรามากลางล่าง
อืม โอ้ยแตกแตก
กวางตุ้ง
อยู่ไหนเอ้า
กวางตุ้งโดนแทงคอโอ้ยกวางตุ้งโดนแทงคอช่วย
โอ้
ไปเราไป
ด้วยอยู่
โห
เราไปเราไปเราไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ข้างบนอยู่ข้างบน โอ
เอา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 คณะเอา
้
ซัดดิซัดเลยซัด
เอาคณะเอา
ช่วยหน่อยช่วย
เอาเลยเอ้ยเคาะ
เออ
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคาะเคาะเคาะ
เฮ้ยไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
เขาฆ่าเรา
ไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะดี
ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเอาอีกหมัดละกัน
โอ้
โอ้โห
โหต้นหอมตาต้นหอมตาแล้วต้นหอมแก้แค้นให้กวางตุ้งแล้ว
ย เสียบ
โอ้
สงสารมะนาว
เสียบ
กวางตุ้งโดนเสียบ
อ่ะ
What the fuck
คอ
มะนาว
มะนาวอ่ะใครไม่มีใครช่วยมะนาวเลย
ไม่มีใครเลย
ใช่ใช่ความผิดนี้เป็นของกวางตุ้งกับไอ้คณะเลย
เออ โอ้โห ต้นหอมคืออยู่ตรงเครื่องอ่ะมะนาว
มันไม่จุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
เชื่อป่ะใช่
ไอ้
ใครคนหนึ่ง
ต้นหอมคืออยู่ตรงเครื่องอ่ะ
ไอ้คณะอยู่ไอ้คณะเป็นคนติดไม่ใช่กู
โอ้โห
ไอ้คณะติด
ไอ้คณะมันเล่นท่า
มีใครมัน มันมีใครสักคนดึงเกมอยู่เมื่อกี้
ใช่
มันไม่จุด
โอ้โห
ใช่ใช่แล้วไอ้คณะ
เกม เกมไม่ยอม
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ทั้งซ่อนยาทั้งซ่อนยาทั้งดึงเกม
เออทางต้นยาทางไม่ยอมติดโอ้โห
อืม